ตอนที่สี่สิบสี่ เดี๋ยวก่อน ข้าเดาได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือว่านางมีสถานะสูงส่ง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พันธะ ข้าก็อยากอยู่เคียงข้างนางเพื่อปกป้องนาง กระหม่อม เอาละเอาละเจ้าขู่เด็กจะทำอะไรนะฮะ เขาเป็นผู้มีพระคุณของข้า และเขาเป็นน้องชายของข้า เจ้าอย่าขู่เขาตามใจชอบสิ ฮะ พี่สาว เจ้ากำลังพูดอะไรนะ เจ้าไม่เห็นหรือว่าองค์ชายทรงนิ่งไปแล้ว นั่นคือบุตรชายผู้สูงศักดิ์ของฟาโรห์ องค์ชายอาเคนาเตนเลยนะ เจ้ากล้าดีเช่นใดถึงพูดกับเขาอย่างนั้นน่ะ เจ้าไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นหรอกนะ เจ้าก็รู้ว่าข้าพูดไปอย่างนั้นเอง ฮะ ข้ารู้แต่เขาไม่รู้นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ ข้าไม่ควรทำให้เขากลัว ฮะ ที่แท้ ต่อหน้านางองค์ชายทรงเป็นเช่นนี้นี่เอง ดีจริงๆ องค์ชาย กระหม่อมมีเรื่องจะทูลขอพะยะค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เป็นเกียรติของกระหม่อมที่ได้ช่วยพระชายา หากพระองค์ทรงยินยอม กระหม่อมขออยู่เคียงข้างพระนางในอนาคต กระหม่อมจะรับใช้ทั้งสองพระองค์ ไม่มีวันทรยศพะยะค่ะ เดี๋ยวสิ ข้าไม่ต้องการ คำพูดของเจ้าจริงใจหรือไม่ กระหม่อมขอสาบานต่อเทพ พระเจ้า พระผู้ยิ่งใหญ่ เจ้ารู้จุดอ่อนของตัวเองหรือไม่ ใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์ก็สามารถฆ่าเจ้าได้ กระหม่อมรู้แค่ว่าตัวเองเข้มแข็งพอ ใครคิดจะทำร้ายพระชายาต้องข้ามศพกระหม่อมไปก่อน ดี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องรับใช้ข้า นายของเจ้าคือพระชายาเพียงคนเดียวตลอดไป จำคำสาบานของเจ้าไว้ให้ดี พะยะค่ะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพวกเจ้าตกลงอะไรกันน่ะ ข้าเห็นด้วยแล้วหรือ นี่คือข้อตกลงระหว่างเราผู้ชายต้องให้เจ้าเห็นด้วยทำไมล่ะใช่หรือไม่ องค์ชายตรัสถูกต้องแล้วพะยะค่ะ อ๋อพวกเจ้านี่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆจริงสิ ในเมื่อเจ้ารับใช้นางในฐานะนายหญิงแล้วอยู่เรียกชื่อของพระชายามั่วๆได้แล้ว จำไว้ว่าพระชายาชื่อ องค์ชายมีศัตรูใกล้เข้ามาพะยะค่ะ มาเร็วจริงๆ ถ่ายทอดคำสั่งทุกคนเตรียมเฝ้าระวัง เตรียมตัวจัดการศัตรู พะยะค่ะ